กราบสบายดีพี่น้อง กราบสบายดีเอฟซีทุกผู้ทุกคนทุกท่านเนาะพี่น้อง มื้อนี้มาโผล่อยู่นาปังพี่น้อง สังเกตพี่น้อง ท่งไฮ่ท่งนาเหลืองอร่ามเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าตอนนี้ถึงฤดูเก็บเกี่ยว <coughs> เก็บเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้อง <laughs> เว้าก็บ่อยากชัดบ่อยากเจนเด้พี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังมาแส่ตอกพี่น้อง สิลงมัดข้าวซอยเฒ่าแม่พี่น้องเอ้ย เอาตอกมาจุ่มน้ำพี่น้อง ก่อนเฮาสิไปมัดเนาะ เฮาต้องจุ่มน้ำก่อนพี่น้อง จุ่มก็บ่ต้องจุ่มเหิงพี่น้อง เพราะว่ามันมีปิงพี่น้องเอ้ย อ้าย จนในปิงสิจับขึ้นมานำพี่น้อง เฮาต้องฟ้าวพี่น้องเอ้ย ฟ้าวจุ่ม ฮะ จุ่มเบิดนี่บ่แม่ จุ่มเบิดบ่ตอกนี่ เฒ่าแม่ว่าจุ่มเบิดโลดว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ข้าวหลายว่าซั่นนะ ฟ้าวพี่น้อง เบิ่งสังเกตเบิ่งครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเอ้ย ย่านฝนตกฮำข้าวพี่น้อง ถ้าฝนตกฮำมันก็สิเป็นข้าวดำพี่น้องเอ้ย กินก็สิบ่แซ่บเนาะ เฮาต้องเก็บเกี่ยวให้มันทันท่วงเวลาพี่น้องเอ้ย น้องเดือนมื้อนี้ว่างก็เลยมาซอยพี่น้อง สิมาเกี่ยวข้าวซอย หรือว่ามัดข้าวซอยพี่น้อง ทีแรกว่าสิมาหาจับแมงมัน มาถืกมัดข้าวพี่น้องเอ้ย เบิ่งสังเกตแถวท่งไฮ่ท่งนาพี่น้อง วิถีชีวิตบ้านน้ำก็แนวนี้แหละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดนาปัง ถ้าหน้าฝนมันก็สิมีน้ำ ถ้าหน้าแล้งแนวนี้มันก็สิได้ใช้น้ำคลองเขาพี่น้อง ดูดขึ้นไป ถึงฤดูเก็บเกี่ยวกู้ข้าวแล้ว เพิ่นก็สิมีบิลมาพี่น้อง เสียค่าน้ำเท่านั้นแสนเท่านี้แสนก็ว่ากันไปพี่น้องเอ้ย อิงตามนาน้อยนาหลาย หรือว่าอิงตามเฮาใช้น้ำน้อยน้ำหลายส่ำใดนะพี่น้อง เพิ่นก็สิใช้ไล่เฉลี่ยให้เนาะ ก็สิเอาข้าวเป็นข้าว เสียเป็นข้าวก็ได้ เสียเป็นเงินก็ได้พี่น้อง ปีหนึ่งก็สิตกหลายแสนอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิไปถามเฒ่าแม่ว่าปีหนึ่งเสียเท่าใดเนาะ ค่าน้ำ <coughs> อย่างหนึ่งก็อยู่บ้านไกลพี่น้องเอ้ย แต่บ้านโชคชัยมาหาบ้านสองคอนนี่ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ 30 นาทีเพื่อสิมาฮอด ขี่รถจักรพี่น้อง ทางก็ยาก มีขวมเซนำ บ่แม่ เสียค่าน้ำในปีหนึ่งจักแสนนี่แม่
ปีแล้วแม่เสีย 500,000 ปลาย
อ๋อ ที่ถูก 500,000 ปลายว่าซั่นพี่น้องเอ้ย 2,000 บาทเนาะ ประมาณนั้นแหละพี่น้องเอ้ย
ปีนี้ก็สิเสียเท่าใดปีนี้
กะว่าสิหลายกว่าเก่าบ่แม่ หรือสิน้อยกว่าเก่า
จังว่านี่แหละ
ซาเฮ็ดนาบ่ หรือว่าเขาไล่ตามน้ำหรือตามเฮ็ดนา
ตามเฮ็ดนา เฮ็ดนาหลายก็เสียหลาย
เออ
มาตอก
กันพี่น้อง จุ่มแล้วเบิดเลยเด้ เฮ็ดนาหลายก็ได้เสียน้ำ ค่าน้ำหลายเนาะ
เพราะว่าคันได้ 100 สอบก็เสียแต่ 10 สอบ ค่านาบ่แพง
เออ 100 สอบต่อ 10 สอบพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นค่านาเนาะ เพราะว่าถ้าแม่บ่มีนาเฮ็ดพี่น้องเอ้ย ทางอยู่บ้านก็เฮ็ดนาเขาบ่แม่
อยู่บ้านก็เฮ็ดนาเขา
อยู่บ้านก็เฮ็ดนาเขาพี่น้องเอ้ย
ก็เฮ็ดนาเขา ฮอดนา ค่านามันแพงกว่ากัน
นาปีนี่ค่านาแพงเนาะ
ได้ 100 สอบก็เสีย 30 ปลายสอบ 35 สอบ
ป๊าด เฮ็ดให้เขาอันนาปีพี่น้อง 100 สอบต่อ 30 สอบค่านาพี่น้องเอ้ย น้ำมูกน้ำมันนอกอีกพี่น้อง ต่างหากอีก ค่าผูกค่าปุ๋ยเนาะ
แต่ละปีบ่ได้ไล่ทุนออก
พวกทุนพวกฮ้อนหยังเฮาออกเองเบิด เขาเจ้ามีแต่นาพี่น้องได้ 30 สอบ แล้วก็มีแต่เขาเจ้าเสียเองภาษีก็ได้เนาะ แม่เพิ่นก็มาเฮ็ดนาแล้ง เพราะว่าเฮ็ดนาปีก็เฮ็ดนับมื้อแฮงน้อยลงเนาะ ปีกายนี่ก็
คุณและเพลงเราว่าล้านหนึ่งค่ะ
ใช่
แล้วเขาว่าคันทางได้ละทางให้มัน แม่นเบิดแถวบุงแถวนี้ ต่อกันกับไฮ่นาของเขา
เขาเฮ็ด เขาให้เบิกให้ล้านหนึ่งเลย ให้เฮ็ดนา 3 ปีบ่
จักสิได้เงินเบิกให้บ่ เขาบ่เอาค่านานำ 3 ปี
ถ้าเฒ่าแม่เบิกนาให้เขาเจ้านี่ เขาบ่เอาค่านานำ 3 ปีว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ค่าเบิกล้านหนึ่ง ล้านก็ล้านกีบเฮานี่แหละพี่น้อง แต่ว่าเงินล้านหนึ่งเนาะ เพื่อสิหาหนึ่ง
หาได้
เพื่อสิหาได้พี่น้องเอ้ย เหมือนของธรรมดาเนาะ มื้อนี้ก็
หอยทรายเด้อ
ฮะ
แม่นบ่หอยทราย
หอยจูบ หอยเชอรี่ได้น่ะ หอยเชอรี่น้อย และพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็เนาะ โดยรอบก็อากาศถือว่าดีพี่น้อง ปบฟ้าปบฝนนั่นแหละ ชาวไร่ชาวนาเนาะ อยู่แถวบ้านเฮาซ้ำนี่ก็ โอ้ย ก็ว่าดีแหละอากาศซ้ำนี่ ส่วนชาวไร่ชาวนาก็
อุกใจ
อุกใจแล้ว เพราะว่าฝนสิตก เฒ่าแม่นี่ก็สิเร่ง สิให้มันทันปั่นมื้อแลงนี่พี่น้อง เพิ่นว่า <coughs> จักสิทันหรือบ่เนาะ เพราะว่าข้าวตัดพี่น้อง มัดมันก็สิลำบากกว่าข้าวเกี่ยวแน่ สังเกตพี่น้อง มันสิเป็นผ่อนยาวๆ ไปพี่น้องเอ้ย เฮาต้องมาทอบหรือว่าเฮ็ดให้มันเพียงกัน เฮาจั่งมัดเนาะ เบิ่งพี่น้อง
แต่ว่าถุงมือข่อยอยู่ในไสอันหนึ่ง
มัดในแม่อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็น้องสาวพี่น้อง
มัดแถวบ่อนมันบ่มีน้ำ มันเปียกไปในไฮ่ยาวนี่แหละ
เอามัดให้มันแล้วเด้อมื้อนี้เด้อ เพราะว่ามื้ออื่นสิปั่นนำลุงแดงได๋
สิปั่นมื้ออื่นบ่ เออ ปั่นมื้ออื่นพี่น้องเอ้ย มื้อนี้คือสิบ่ทันเนาะ เพราะว่าข้าวหลาย อีกอย่างหนึ่งการขนเฮาก็สิยากลำบากเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันไฮ่นาเปียกพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็สิได้เปลี่ยนตีนเหล็กใส่ จั่งสิได้ลงมาขน
น้ำอยู่พี่น้องเอ้ย น้ำสิมาถ่ายเป็นตากล้องให้พ่อน้องเดือน
เอาซะ
พ่อน้องเดือนก็สิเริ่มมัดพี่น้อง ตอนนี้ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นขอฝากไว้นำลาว ผู้นี้ผู้อื่นละปั่นนะ
ให้มันถือพายธงให้พี่น้อง ธงก็บ่ได้มีอิหยังดอกพี่น้อง มีอันบัตรซักยาอะไรกัน
เจล
บ่ได้มีเงินมีคำดอกพี่น้อง
มีเจลแอลกอฮอล์อันหนึ่ง
เออ
พ่อน้องเดือนกระเป๋าแห้ง
ลอยๆ แล้วกระจายมัดเด้อ กระจายมัดเด้อ
ผู้ใดให้ทางนั้นมันแห้ง พ่อน้องเดือนจนบ่มีติดโตเลย
บาทหนึ่ง
อย่าโหบใส่หลาย มันกำน้อย กำใหญ่แล้วก็อย่าโหบใส่หลาย
ส่ำนี้ก็ได้แล้วพี่น้อง มัดข้าว
เพิ่นว่าบ่ให้มัดใหญ่เนาะ เพราะว่ารถปั่นเพิ่นบ่ปั่นให้คันมัดใหญ่ มัดคือข้าวนาปีเฮามัดบ่ได้พี่น้อง ต้องมัดน้อยๆ เดินทางมากะไกลพี่น้องเอ้ย แล่นรถเป็นชั่วโมงเนาะ อัดสี่มาพี่น้องเอ้ย
แต่บ้านนาโมงเข้ามานี่ก็ห้วย คนละเมืองพี่น้อง ต่างเมือง อยู่ แม่น ชนเมืองกับชนเมืองว่าซะ
แม่น
มันก็สิไกลกันแน่แหละ ประมาณ 50 กิโลพุ้นแหละ
ได้บ่
ได้แล้ว
ไกล ถือว่าไกลพอสมควรอยู่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าทางบ้านเฮามันทางบ่ดีเนาะ ถ้าเป็นฝั่งไทยทางส่ำนี้ก็ถือว่าดีเนาะ เพราะว่า
โอ้ ทางส่ำนี้เขาเจ้าแล่นรถบ่ 20 นาทีเนาะ
แม่น แต่ว่าทางบ้านเฮามันทางบ่ดี
ทางลูกรังพี่น้องเอ้ย
ลูกรังก็ของลูกรังบ่เฮ้ย
ทางลูกรัง
บ่แม่นทางนกบ่ <laughs> มามัดข้าวนาแล้งหรือว่านาปังเนาะ แถวนี้เขาเจ้าสิเฮ็ดแต่นาแล้งพี่น้องเอ้ย เพราะว่านาปีน่ะเฮ็ดบ่ได้ น้ำท่วม แถวเขตสองคอนละหาน้ำคืออัน ถ้าไผที่เบิ่งมาโดนเนาะ ที่เคยเห็นช่องบ่าวฝั่งลาว หรือว่าเขาเจสายแดกเนาะ เพิ่นได้มาช่วยเหลือในปีน้ำท่วมแล้วเนาะ ก็แม่นแถวนี้แหละพี่น้องเอ้ย เขตนี้แหละ สองคอนละหาน้ำท่วมคู่ปีคู่ปี เขาเจ้าจนบ่ได้เฮ็ดข้าวนาปี
เกี่ยวนะ เกี่ยวเยาะเอามานี่ได้พรหนึ่ง เกี่ยวก็ได้
ตัด เพิ่นสิตัดเป็นแถวแนวนี้ ข้าวสิเป็นข้าวนาหว่านพี่น้อง บ่แม่นข้าวนาดำ โอ้ แถวนี้ดำเนาะ
ดำ ดำ
บ่ แต่ข่อยย่างลงแถวนั้นเป็นข้าวนาหว่านนะ
ข้าวท่งหนึ่งอีกแล้วนะ
โอ้
มันเป็นคนละท่งคนละเจ้า
แต่มันก็เป็นตาได้อยู่ได้ละนาหว่านกะ
ได้ มันบ่ได้มีหญ้า
มันบ่มีหญ้า คือแถวนาเฮาน่ะบ่ได้
เฮ้ย ฮะ แมงมัน
โอ้ บ่ได้ขวดมาเก็บเนาะ
บ่ได้ขวดมาเก็บ
บ่ ข่อยบ่มีแนวใส่
พี่น้องเอ้ยนะ
แมงมัน
แซ่บได้พี่น้อง แมงมัน แบบมันกินข้าวเด้
แม่น
มันกินข้าวแล้วบัดนี้มันสิมีโปรตีนหรือว่าน้ำมันมันหลายพี่น้อง รสชาตินี่แบบตั๊กแตนนี่ เอาไปตั๊กแตน เอาแมงมันมานะ
พุ่นน่ะ
ฮะ เห็นอีกแหละ ฮะ ผู้ได้กินซ้ำนี่
น้อย
ผู้ได้กิน
เอาขวดลงมาเก็บใส่เนาะ
ขวดป้อมวับป้อมวับใส่นะครับ
น้อยโพดนำเจ้านะ ทั้งมัดทั้งจ่มได้บัดนี้ เอาเจาะไอ้แจะ
มันบ่แห้งบ่ มัดข้าว เกี่ยวข้าวนี่ก็ได้
เกี่ยววานนี่พี่น้อง เกี่ยววานนี่แม่นแล้วก็มัดมื้อนี้พี่น้อง เพราะว่ามันแดดฮ้อนแฮงเนาะ แดดฮ้อนแฮงมันก็เลยแห้งเร็ว แม่น้องเดือนก็เสียวอยู่พี่น้องเอ้ย ดูแนมเบิ่งดิน เพราะว่ามีปิงพี่น้อง น้ำหากะบกแถวนี้ปิงหลายพี่น้อง
เพราะมันมีหนองใหญ่เด้
มันมีหนองใหญ่พู้น หนองใหญ่พี่น้อง หนองมัง
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสพี่น้อง เฮาสิลงไปถ่ายให้เบิ่งวิธีเขาเจ้าหาปลาพี่น้อง เอิ้นว่าหยังวะ หาปลาด้วยมือเปล่า แต่ว่าได้กินแน่นอนนะพี่น้อง
แม่นติ
แม่นแล้วเนาะ
เชื่ออยู่บ่เด้
จะได้กระถาลุ่มถาส้มเบิ่งคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องน้องด้าผ่านไว้พี่น้อง
ให้ช่องน้องด้าผ่านให้เร็วเนาะ เพราะน้องเดือนพอสิได้ถือกระเป๋ามีเงินแน่
ตอนนี้กระเป๋าแห้งพี่น้องเอ้ย
เมียบ่ให้ถือ
เมียบ่ให้ถือเลย
เมียให้แต่บัตรเติมเงิน
บัตรเติมเงินก็บ่ให้ถือแล้วพี่น้อง คุมื้อนี้เติมเป็นรายเดือนให้เลย
<laughs> เกินไปเนาะ
บัตรเติมเงินก็บ่ให้ถือแล้วพี่น้อง
เมียจะคือเกินไปแท้
ก็บ่จักนำเมียแหละ แต่ว่าเมียนี่จักมันเป็นจังได๋ แต่ว่าเมียนี่เนาะ โอ้ เงินสิใส่น้ำมันรถยังบ่ได้ไปขอน้ำมันเมีย บ่มีเงินใส่น้ำมันรถพี่น้องเอ้ย
ก็ดีปานน่ะตั๊ว ขอเมียยังให้
ให้ก็แบบต้องฮู้กกปลายสาเหตุนะพี่น้อง
เอามาเผาเมีย
กินเอ็มร้อยเด้อค่ะ
อ้าว อีกกินเอ็มร้อยก็บอกซื้อน้ำมันรถกับเอ็มร้อย
แต่ถ้าอยากกินสมุนไพรเด้อค่ะ
อ้าว ก็บอกว่าอยากกินสมุนไพร
ปัญหาได้บ่ได้
เงินก็หายากเฒ่าเอ้ย ค่อยเก็บค่อยกำ ให้หลายเจ้าก็ซื้อหลาย เจ้าน่ะฟุ่มเฟือย ข้อยสิเก็บเอง ค่อยเก็บค่อยกำไป มาบ้านเทื่อหน้า เทื่อเจ้าอยากนั่งรถมีแอร์เด้ซะ
โอ้ย แอร์ก็แอร์ธรรมชาตินี่พี่น้องเอ้ย
พัดลมๆ แรง
พัดลมๆ แรงๆ ครับ
คลิปนี้ก็ลาละป้าลุง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องด้าป้าลุง พ้อกันใหม่คลิปหน้า กราบสบายดี
นบมือบ่ได้ ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย ค่ามาด